เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยทึ่ง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวน่าทึ่งจากทุกที่ทั่วเมืองไทยครับ วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาทึ่งกับคณะสิงโตมังกร ลูกหลานหลวงปู่ทองศิษย์หลวงพ่อพัดจังหวัดนครสวรรค์ อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของจังหวัดนครสวรรค์นะครับนั่นก็คือคณะเชิดสิงโต ในจังหวัดนี้โอ้โหมีหลายสิบคณะเลยนะฮะแต่ถ้าจะพูดถึงคณะเชิดสิงโตที่มีลีลาเด็ดที่สุดต้องคณะนี้ครับผมเขาได้รับฉายาว่าสิงโตเสี่ยงตายครับซึ่งวันนี้เราจะได้เห็นกันครับว่าคณะเชิดสิงโตเสี่ยงตายนี้จะน่าทึ่งขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
การเชิดสิงโตเป็นเอกลักษณ์ที่ขึ้นชื่อของเมืองปากน้ำโพหรือจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองครับนิยมเล่นกันในช่วงเทศกาลงานมงคลเพราะคนจีนเชื่อว่าสิงโตเป็นสัตว์มงคลมีความศักดิ์สิทธิ์ให้โชคลาภซึ่งการเชิดสิงโตในปัจจุบันไม่ใช่เพียงแค่ขยับไปขยับมาตามจังหวะดนตรีที่สนุกสนานครับแต่ก็มีการผสมผสานกายกรรมผาดโผนต่อตัวขึ้นที่สูงสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมครับซึ่งคณะสิงโตที่มีชื่อเสียงและโชว์ได้หวาดเสียวที่สุดของจังหวัดนครสวรรค์ก็ต้องยกให้กับคณะนี้ครับคณะสิงโตมังกรลูกหลานหลวงปู่ทองศิษย์หลวงพ่อพัดคณะนี้เลยครับ
มันจะยากขนาดไหนครับพี่สิงโตเสี่ยงตายวันนี้เราจะได้เห็นลีลาอะไรบ้างครับ
ก่อน ก่อนจะเสี่ยงตายเอา basic ก่อนพื้นฐานสิงโตดีใจสิงโตก้าวกระโดดแล้วก็สิงโตตีลังกาพื้นโชว์เลย
จะบอกว่าสิงโตที่นำมาเชิดเหล่านี้เนี่ยสื่ออารมณ์ออกมาได้ด้วยเหรอฮะ
ได้ดิครับ
สื่อสารอารมณ์อ่ะมาเอาอันแรกเลยครับพี่มีอะไรบ้างฮะ
อันแรก สิงโตก้าวย่องหาตั้งก่อนอันนี้สั่นก่อนสั่นกลัวสั่นกลัวสั่นกลัว
สั่น อ๋ออันนี้คือสั่นกลัวอันนี้อะไรฮะ
ต่อมาสิงโตก้าว
อ๋อก้าวเริ่มก้าวแล้วแล้ว
สิงโตดีใจ
สิงโตดีใจอ๋อดีใจดีใจดีใจ
คอร์สยากคอร์สยากจะตีลังกา
ตีลังกาสิงโตตีลังกาเฮ้ย
นี่ไงท่านี้ยากสุด
ฟึบเฮ้ยอย่างนี้ข้างในเป็นอย่างนี้ฮะเมื่อกี้แล้วก็ลงคือโอ้โหไม่ใช่การตีลังกาคนเดียวแต่ว่าคือคนแรกลงไปม้วนอีกคนนึงก็ตามลงไปไม่ใช่ง่ายๆ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับ คนที่สองต้องม้วนตาม ใช่มียากกว่านี้อีก
มียากกว่านี้เหรอพี่
คณะสิงโตมังกรลูกหลานหลวงปู่ทองแห่งวัดวรนาถบรรพตนะครับหรือวัดเขากบจังหวัดนครสวรรค์สมาชิกส่วนใหญ่จะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาการเชิดสิงโตจากรุ่นพี่ครับสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นมีการฝึกฝนการเชิดสิงโตผสมผสานลีลาผาดโผนอยู่เป็นประจำและเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับสมาชิกคณะก่อนแสดงทุกครั้งจะต้องไปสักการะหลวงปู่ทองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดและในทุกปีครับก็จะมีการเชิดสิงโตถวายหลวงพ่อเพื่อความเป็นสิริมงคลให้มีงานจ้างเยอะๆและเป็นการเรียกขวัญกำลังใจให้กับชาวคณะครับเอาละครับหลังจากกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วตอนนี้คณะสิงโตมังกรลูกหลานหลวงปู่ทองขอโชว์ลีลาการเชิดผาดโผนกระโดดบนเสาดอกเหมยครับซึ่งโชว์นี้ครับไปคว้าแชมป์มาจากจังหวัดเชียงใหม่ไปชมว่าลีลาจะน่าทึ่งได้ขนาดไหน
มามานี่คือท่ายากท่าโหนดีด
อ๋อ
ท่านี้
โอ้กระโดดมาเลยเหรอเนี่ย
ใช่ นี่ครับท่านี้เนี่ยเรียกท่าติ๊กตอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้
นี่อันนี้ท่ายากอันนี้ท่าบิดเกลียวคู่
มีกลับตัวได้ด้วยพี่
นี่ท่ายากคอปเตอร์ นี่ท่ายาก
เฮ้ย หมุนตัว
ท่าคอปเตอร์
แบบเหมือนเฮลิคอปเตอร์หมุนๆอย่างนั้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม ใช่มีมียากกันนี่ครับรอแป๊บ
นี่ยังยากไม่พออีกเหรอพี่
ยังยังครับไม่สมชื่อกับ
สิงโตเสี่ยงตาย่
ใช
เฮ้ยคนลุก
ยังไม่จบดูท่าลง
ตีลังกาลง ตีลังกาลง
โอ้โห มีทั้งกระโดดเดินหน้าถอยหลังแถมด้วยท่าเด็ดคอปเตอร์หัวเสาครับแหมแต่รอบเดียวมันธรรมดาไปหมุนมาให้ถึงสามรอบเรียกว่ายากมากๆครับทั้งคนเชิดหัวและหางนะครับจะต้องประสานเป็นหนึ่งเดียวกันปิดท้ายด้วยการตีลังกาลงจากเสาแม่เห็นก็ทำเหมือนจะง่ายนะครับแต่นายวิกเตอร์ไปลองยืนข้างบนแล้วโอ้ยแค่นี้ก็ขาสั่นไปแล้วล่ะครับแม่
คือ
ก้าวมาข้างหน้าโชว์หน่อยดีกว่าเออเขาอยากเห็นเขาอยากเห็นกัน
เอาดิเอาดิ มา ขอนั่งก่อนแล้วกันเอ้ยจะปั๊บปั๊บจะปั๊บอู้ขอบคุณครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากท่าอะไรยากสุด
คอปเตอร์ครับพี่ เราต้องให้สัญญาณตัวหน้าครับ ถ้าออกไม่พร้อมกันนี่ก็หน้าแข้งแตกได้ครับ
เคยพลาดบ้างไหม
เคยครับ หน้าแข้งแตกข้อศอกแตก
พลาด
แขนซ้นมั่งขาพลิกมั่งครับบางทีพลาดลงมา
จริงเหรอ มันส่วนใหญ่มันจะพลาดในท่าไหนครับ
กระโดดครับ
กระโดดข้ามที่เมื่อกี้เฮ้ยพี่เห็นมันไกลมากเลยนะจากจากไอ้แป้นตรงกลางใช่ไหมหัวกับหางเนี่ยอันไหนมันยากกว่ากันฮะความยากง่าย
กระโดด
หางยากกว่าครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าถ้าหัวหล่นหางจะอยู่ครับ แต่ว่าถ้าหางหล่นหัวไม่อยู่ครับ
ถ้าหางหล่น
หัวก็จะสเปะหางก็จะเจ็บมากกว่า คนหัวก็จะเล่นไม่ได้ครับ
อ๋อสมมุติว่าถ้าเกิดคนหัวพลาดหล่นลงมา
คือผมยังอยู่ที่เดิมครับ
เรายังยืนอยู่บนเสา
ใช่ครับ แต่ถ้าผมหล่น
แต่ถ้าเราหล่นหางหล่น
ก็ผมก็จะดึงเพื่อนลงมาด้วย
ก็คือลากลงไปทั้งคู่เลยเจ็บคู่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่แค่นี้ชาวคณะยังบอกเด็กๆครับมันยังมีที่น่าทึ่งกว่านี้อีกครับแต่ต้องย้ายพื้นที่ไปยังลานวัดเขากบเพราะว่าโชว์การเชิดสิงโตผาดโผนที่กำลังจะได้ชมต่อไปนี้ต้องใช้พื้นที่กว้างและสูงมากๆในการแสดงครับเพราะที่เรากำลังจะได้ชมกันนี่ถือว่าหวาดเสียวสุดๆจนเป็นที่มาของชื่อคณะสิงโตเสี่ยงตายนั่นก็คือการโชว์กายกรรมบนเสาที่มีความสูงที่ดูแล้วไม่ต่ำกว่าสิบเมตรหรือถ้าประเมินด้วยสายตาคร่าวๆก็ไม่ต่ำกว่าตึกสามชั้นถึงสี่ชั้นละครับและหนึ่งในผู้ที่จะทำการโชว์ก็คือน้องการ์เด้นวัยเพียงสองขวบเท่านั้นเป็นสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดของคณะนี้อีกด้วยครับก่อนการแสดงต้องมีการสวมใส่อุปกรณ์ safety เพื่อความปลอดภัยนะครับและก็ทดสอบความแข็งแรงของอุปกรณ์หากมีอะไรผิดพลาดน้องจะได้ไม่ตกหล่นลงมาและมีเหล่าสมาชิกคอย save อยู่ด้านล่างอีกชั้นหนึ่งครับการแสดงผาดโผนนี้ต้องผ่านการฝึกฝนมาเป็นปีๆต้องผ่านการทดสอบจนเชี่ยวชาญถึงจะทำการแสดงชุดนี้ได้ถือเป็นไฮไลท์ของคณะสิงโตลูกหลานมังกรหลวงปู่ทองครับซึ่งยังไม่มีคณะไหนทำได้แบบนี้ครับคุณผู้ชมห้ามพลาดห้ามกระพริบตาเพราะอาจจะพลาดช็อตสำคัญของโชว์นี้
เฮ้ย
เล่น ยืนด้วยนะ
ปีนขึ้นไปแล้วปลดเชือกแล้ว
บินก่อน
ปลดผ้าแล้วนะฮะ
ต่อต่อก่อน
เดี๋ยว
บ๊ายบาย
กำลังจะทิ้งดิ่งแล้วนะฮะกำลังจะลงมาแล้วนะฮะ
โอ้โห หัวใจผมละจะวายเป็นรอบที่ร้อยกับการปล่อยให้น้องการ์เด้นหนูน้อยวัยเพียงสองขวบลงมาจากยอดเสาแต่นี่คือการแสดงที่พวกเขาซ้อมมาอย่างดีและเป็นโชว์ที่ต้องเล่นทุกครั้งเวลาไปเชิดสิงโตทุกๆงานการแสดงนี้ผู้ที่อยู่ด้านบนสุดของเสาต้องอายุไม่เกินสี่ขวบเท่านั้นเนื่องจากต้องมีน้ำหนักเบาและมีความสูงที่พอดีน้องๆหนูๆทั้งบ้านดูแล้วห้ามทำตามเด็ดขาดอุ้ยเราดูเองนี่ยังเสียวขนาดนี้แต่ว่าน้องการ์เด้นเจ้าหนูจอมหน้าทึ่งของเราในวันนี้จะตื่นเต้นขนาดไหนตอนอยู่ด้านบนเสาแล้วก็ทิ้งดิ่งลงมาด้านล่าง
โหสูงขนาดนี้มันห้ามพลาดจริงๆนี่ทั้งน้องการ์เด้นแล้วก็พี่แก๊ปนี่ไปโชว์อย่างนี้มากี่ครั้งแล้วฮะ
หลายงานแล้วครับ
แล้วการ์เด้นนะ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันก็คือไป
ไปคู่กันเลยครับ
เป็น partner คู่กันเป็น buddy กันอันนี้คือเชือก
ใช่ครับ เบล
ที่ save ขาของคุณแก๊ปเอาไว้
ใช่ครับ
เหมือนกับว่านิ่งๆไปแป๊บนึงที่อยู่ด้านบนเหมือนกับเตรียมความพร้อมหรือว่า set up อะไรอยู่ฮะตรงนั้น
Set up แบบมัดขาน้องแล้วก็เตรียมมัดแขนว่า save save เด็กครับ
safety
ใช่ครับ
อ๋อเป็นการ save save น้องการ์เด้นเอาไว้ก่อน
ใช่ครับ
โหสุดยอดจริงๆนี่ไม่งองแงสักแอะเลยนะกดไลค์อีกต่างหากนะโอ้เป็นไงโอเคไหมโอเคไหมอ่าโอเคโอเคอยู่นะเป็นโชว์ที่หวาดเสียวน่าทึ่งตื่นเต้นสุดยอดจริงๆนะฮะคุณผู้ชมนี่แหละฮะสมชื่อแล้วกับชื่อคณะสิงโตเสี่ยงตายนะฮะคุณผู้ชมวันนี้ครับสุดยอดจริงๆต้องขอขอบคุณพี่ต้นแล้วก็คณะสิงโตเสี่ยงตายขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ไป ไปไปไป